สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับช่องปุ้มแอ๋ม channel นะคะ จะมาพาพี่น้องไปเบิ่งปลาในสระน้ำลึกนะคะ ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเที่ยเดียว ตอนนี้ปลาออกลูกออกหลานเต็มสระค่ะ โตใหญ่ในสระนี่โตหนึ่งนี่บ่ต่ำกว่า2 โลว่าซั่นค่ะ โตใหญ่นะคะ แต่ว่าโตน้อยที่ขึ้นมาให้เราเห็นนี่ โตละ3 นิ้ว 4 นิ้วถือว่าโตใหญ่อยู่ค่ะ ตอนนี้เต็มสระอยู่ค่ะ ไปเราไปเบิ่งกันค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวก็มาหลาย พูดล่ะ
เออ
มาอย่างคักเลยเหรอ
แต่ว่าตัวใหญ่บ่ทันมา
ตัวใหญ่บ่ค่อยขืนมันย่านคน
เอออันนี้มีแต่ตัวน้อยติเนี่ยค่ะบ่อนบ๊บบับบ๊บบับ
ตัวน้อยรุ่น3 นิ้ว 4 นิ้วเนี่ย
เออ
ซุมไม่ใหญ่แท้บ่ค่อยขึ้นขึ้นก็ขึ้นช้าๆแล้วมันก็ไป
มันเอื่อยเอื่อย
อืม แสดงว่าหัวอาหารก็บ่ค่อยได้หว่านติค่ะ
บ่
แล้วมันกินอิหยังค่ะ
หญ้า พวกหญ้าพวกเศษอาหารพวก
อ๋อ
เป็นแนว สุกเป็นนั่นบักฮูสุกอิหยังสิเขาปาดลงบักน้ำบักหยังก้ะสร้างมันกินเบิดเด้
โอ อืม
ส่วนมากหญ้าละโลกจะหันเอามาให้ปลากิน มันก็อ้วนอยู่เลยแล้วเอาขึ้นไปจี้กิน
มันบ่ค่ะ
มัน
อาจารย์นี่ตัวอหย่างเนี่ย
มันดีนั่นดี
อาจารย์ เบื้อง
ครับ
อหย่างเนี่ย
โอ้โหไอโฟนมันบ่อนแหม
มันขึ้นมารอดมา
มันบ่ได้บอลแล้ว
ระวังมันกระโดดขึ้นมากัด
ใกล้ๆเลย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เป็นยังบัดเนี่ย
อืม
มันสายพันธุ์กันนี่
พุ่นซุปปลาเย็นมาขึ้นมาดอก
มันจะบ่อนอยู่ไกลๆพุ่นติค่ะ
มันบ่มาให้เราเห็นง่ายๆปานนั้น
ของแท้
ตกว่ามื้อเนี่ย
โอ้ย
อิ่มแล้วแซ่บแล้วมื้อเนี่ย
ปลานี้เนี่ยน่ะปูเห็นบ่
ปลานิลปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนแหละหลัก
ปลานิลปลาตะเพียนปลาสลิดมี
ลงดอกแต่ว่ามันนั่น มันแท้อันมันบ่เอง
มันไข่ บักลายไงเด้อ มันไข่ 2-3 หุ่นแล้ว
ฟังห้องเป็นเสียงรถ เสียงรถแล่นตัวน่ะ
แสดงว่าตอนนั้นที่ซื้อพันธุ์มาแล้วเอามาลงแล้วมันก็แพร่ของมันไปเรื่อยอ๋อลงทุนเที่ยเดียวตัวหั่นน่ะค่ะ
แม่น แม่น แม่น
<laughs>
ว้าย
อุ้ย
จะมาไม่ใส่พอ
ตัวใหญ่อะบ่อน
ตัวนี้บ่ค่อยเห็น รุ่นบัก2 โล 3 โลบ่ค่อยขึ้นเห็นดอก
ต้องยกยอ
ต้องยกยอ
เอายกย้อแล้วปลาน้อยจะบ่ติดบ่หรือว่าเฮาก็คัดออก
เอาลงตัว
เอายกยอห่าง
เสียฟัง เสียแต่ฟังตัวน้อยๆก็ยังลายนี่ ตัวน้อยๆนี่คือมันเกิดเอง
มันออกลูก
มันเกิดเองที่เราลงน่ะมันใหญ่อยู่แล้วตัวนั้นจะฟามือแล้ว
ๆทุกอย่างสารพัดปลาเลยอยู่เนี่ย
เพิ่นดู
ปลาหมอปลาแพทย์
ปลาหมอปลาแพทย์ปลาพยาบาล
อยากมาหาตะลุงนี่ดิกินอยู่หั่นก็บ่ไหวแล้ว เออ อยากเขาสั่นจวดรวดตัว
มันเคยมากินน้ำข้นมันนี่มันมาทอตัดตัด
ปลาเข็ง ปลาเข็งซุ้มเขาเลี้ยงขายก็มีอยู่ในเนี่ย
เป็นแต่คนรักง่าย
ปลาเข็งใหญ่
เขาเอานั่นมาตักวันเดียว
ปุ๊บ
น้ำมาคืนบุญล่ะที่เจ้าหัวจักก็ปลาใหญ่หลาย
ลายแถบปู
บัว
มันบ่อนน่ะ
บ้อนไปว่าคนตกน้ำเมื่อนั้นหยุดใต้โฮมนั่นเนี่ยไอ้คนมาแม่คนมาเหี่ยวกันเลยยางมาเหี่ยวกูยางไปหันเนี่ยเสียงตั้มบางแห้งยังว่าลูกกูตกน้ำพ่วง
บ้านจวดอยู่ นี่ซุมมองเว้ย
ว่ามันตกน้ำดังบางแห้ง
ตอนปลามันใหญ่ซุ้มใหญ่ไม่เห็น
แล้ว ว่ามันไปไม่เปลี่ยนคุณแล้ว
น้ำมันแห้งเทียเนาะมันก็สิบ่ใหญ่อยู่หรือปลาไป
ปลาเค็งใหญ่ด้วยนะ
ไหน
เอาขึ้นไปขายทีนึงตัวละ
โอ้น่ะ
2 โลกว่า2 โลครึ่ง
มันตะลึงคน
ปลาไหนปลา
นี่เดไอ้นี่เดมันแห้งเอาเมียไปบ้าน
มันนอกน้ำน้ำลงมานี่นะ
คนมันก็ขึ้นมา
ปลาหมอยักษ์
ปลาหมอเขาเอิ้นปลาหมอปลาหมอ
โอ้ยบ่มีดอก
ปลาหมอปลาพยาบาล
ตายแล้ว
ปลาตะกี้เต็ม
เต็มตัวมันเบิดตัวเนี่ย
ตัวใหญ่เลย
พ่อเงี้ยมันลง
ปลาตองเนี่ยเนาะมื้อนึงนั่นเห็น
มี
ว่าปลาตอง
ปลาตองเอามาปล่อยจากตัวให้แม่
ประโยชน์ดอก ตัวนี้บ่ได้
ตัวน้อยมัน
ตัดอ้อยเขาก็เฮ็ดห่านย้อนลงไปยกบัดนี้เรียกตัวเอา
ก็ไผ่
อยากมา
ค่อยตัว พ่อนี่มันใหญ่แล้วมันบ่
มันบ่ได้ไปหาหลัก
มันนี่มันก็ฟันตัวนั้นออกตัวมันยังตัว
เป็นบ่ตลาด เออ อยากเบิ่งท้องเขาแล้วหิวเด้เขากินนั่นนะมันก็เซาหิว แม่นบ่ซั่นล่ะ
อยากกินปลามีปลา
แม่มันก็เป็น
ว่าแต่อยาก
ค่ะจบไปแล้วนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ ที่ร่วมรับชมรับฟังกันมานะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องในเด้อค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ